สวัสดีสมาชิกทุกท่านครับ ขอบพระคุณครับที่กดติดตาม ลองชมนะครับ คันนี้ชวนชมหนึ่งคันนะครับ เป็น Nissan Exciter นะครับ เป็นรถเจ็ดที่นั่งนะครับ รถอเนกประสงค์ อยู่นนทบุรีนะครับ ถ้าใครสนใจมองหาอยู่นะครับ เปิดไว้ราคา หนึ่งแสนแปดพัน บาทครับ ถ้าชอบไปทดสอบขับเจรจาต่อรองกันดูนะครับ พาเพื่อนพาช่างไปช่วยตรวจสอบจะได้มั่นใจ และก็เอารถมาใช้งานได้นะครับ เน้นว่าต้องไปทดลองขับและเจรจาต่อรองนะครับ สภาพก็อยู่ประมาณนี้ครับ จากตาที่เห็นจากรูปนะครับ ที่เหลือต้องไปเช็คเรื่องเครื่องยนต์แล้วก็ระบบต่างๆนะครับ คันนี้เขาแจ้งว่าอยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งานนะครับ สำหรับเราคนซื้อก็ต้องไปตรวจสอบนะครับ ส่วนผมก็ทำหน้าที่ชี้เป้าและนำเสนอนะครับ พี่น้องตัดสินใจแล้วก็ไปตรวจสอบนะครับ ถ้าชอบจริงพร้อม ในงบประมาณขนาดนี้แบบนี้นะครับ เอาไปใช้งานนะครับ ได้ทั้งเป็นรถครอบครัว เป็นรถค้าขาย เป็นรถท่องเที่ยวได้หมดครับ ก็แล้วแต่ว่ามันขึ้นอยู่กับตอบสนองความต้องการและการใช้สอยของครอบครัวเราอย่างไรนะครับ สภาพสมบูรณ์นะครับ จากที่เรามองมองกันอยู่ตอนนี้ ที่เหลืออย่างเดียวครับ ไปทดลองขับ ฝากไว้ด้วยนะครับ สำหรับช่องนี้ถ้าคิดว่ามีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับ ขอบพระคุณพี่น้องทุกท่านที่ช่วยกรุณาดูโฆษณาให้คนละนิดคนละหน่อย แค่นี้ก็ผมก็ขอบพระคุณแล้วครับ สวัสดีครับ ไปทดลองขับดูนะครับ